ตอบอนไซหลังจากที่เราเลี้ยงไว้นานๆเนี่ยก็จะมีกิ่งที่แตกแขนงออกมาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องลองคัดกิ่งไว้ครับลองดูว่าจะให้เกิดเป็นทรงพุ่มแบบไหนพอคัดกิ่งไว้ได้แล้วเนี่ยก็ทำการริดใบดูกิ่งครับทำการเข้าลวดในกิ่งที่ยังไม่อยู่ในตัวมุมที่องศาที่เราต้องการนะหลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลี้ยงต่อไปนะครับเขาก็จะโตขึ้นครับโตจนได้ขนาดที่เราต้องการครับขนาดที่เราต้องการก็คือเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมกับตัวตอของเรานะไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไปแบบนี้นะครับพอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ คลายลวดออกแล้วก็ตัดกิ่งครับตัดทดพอตัดทดเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยกิ่งเขาก็จะแตกจาก1กิ่งเป็น2กิ่งครับจาก2เป็น4ครับเลี้ยงออกไปแบบนี้เรื่อยๆครับโดยกิ่งที่เราตัดเนี่ย ที่แตกแขนงออกมาครับก็อย่าให้เขามีขนาดใหญ่เท่ากับตัวกิ่งฐานของเขานะฮะให้เขามีขนาดเล็กกว่าลงไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะทำให้เกิดฐานของกิ่งที่ใหญ่แล้วก็ปลายที่เรียวครับก็จะเป็นการย่อกิ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆใช้กรรไกรตัดกิ่งดีๆแบบนี้ครับคมๆในการค่อยๆตัดแบบนี้ พอกิ่งระยะหลังๆเนี่ยเขาก็จะเป็นกิ่งที่เล็กลงมาแบบนี้นะครับถามว่าต้องตัดไปถึงเมื่อไหร่ครับก็เอาจนที่พอใจนะครับจนกว่าที่เราจะไม่สามารถที่จะย่อยได้แล้วนะครับหลังจากตัวกิ่งสุดท้ายเราก็ปล่อยให้เขาแตกพุ่มครับแล้วก็ตัดเก็บพุ่มไว้เรื่อยๆแค่นั้นเองครับเพื่อนๆตัวกิ่งที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยบางครั้งเนี่ย ขนาดมันจะไม่ได้เท่ากันนะครับเขาอาจจะโตเร็วโตช้าครับ กิ่งไหนที่มีขนาดที่โตได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ตัดออกครับแต่กิ่งไหนที่ยังโตไม่ได้ขนาดตัดทดของเราเนี่ยเราก็เลี้ยงไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาตัดทดอีกทีนะครับตัวแผลนะครับแผลเล็กๆทาด้วยยาทาแผลบอนไซก็ได้นะครับเพื่อลดการคายน้ำส่วนแผลใหญ่เนี่ยหลังจากทาด้วยยาทาแผลบอนไซเราต้องปิดทับด้วยเทปอลูมิเนียมเอาไว้ด้วยนะครับดินก็ใช้เป็นพวกดินอะคาดามะก็ได้นะครับเป็นดินที่มีความเค็มต่ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของบอนไซในภาชนะเล็กๆแบบนี้นะครับผมทำบทเรียนพื้นฐานไว้ด้วย6บทนะครับเผื่อใครสนใจครับก็ทักกันเข้ามาทางเพจฟ้าได้หรือ inbox กันก็ได้หรือจะใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้นะครับเป็นบทสำหรับมือใหม่ครับเผื่อเพื่อนๆจะได้นำไปศึกษาเรียนรู้กันนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ